สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราซื้อตัวพัดลมห้อยคอที่เป็นพัดลมโรบอทมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่าหน้าตาพัดลมโรบอทที่ว่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ความแรงของลมการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ดูคลิปอื่นๆกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ ก็อันนี้เราจะสั่งมาเป็น สีเหลืองนะครับ สีเหลือง หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สีเหลือง สวยงามนะครับ ก็ในกล่องก็มีตัวพัดลมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสาย คล้องคอนะครับ แล้วก็มี ที่ชาร์จนะครับนี่อ่าแล้วก็มีคู่มือนะครับ เดี๋ยวเราเก็บที่ชาร์จกับ สายคล้องคอไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกัน นะครับว่า เปิดตรงไหนนะครับ สวยสวยดีนะครับ สีเหลืองนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นรูที่ชาร์จ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันดู นี่เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ลม อันนี้จะหมุนได้ แค่ แค่นี้เองนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ องศา ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ เหมือนนักบินอวกาศนะครับ โอ้ เบอร์สองก็แรงแล้วครับ เบอร์สามแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเอากระดาษมา เนี่ยมัน แรงแค่ไหนนี่นะครับ ความแรง ให้เห็นความแรงนี่ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ ลมก็จะออกขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนปรับลมตรงนี้ได้ นี่นะครับ อ่า แล้วถ้าอยากเปิดไฟทำยังไงครับ มีไฟด้วยนะครับ กดค้างไว้ เปิดไฟ อ่า เปิดไฟกลางคืนจะสวยเลยนะครับ เปิดไฟก็จะไฟติดแบบนี้ นี่เราปิดพัดลมแต่ไฟก็ติดอยู่นะครับ แล้วก็ จะสังเกตได้ว่า วัสดุอุปกรณ์ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ลวดลายก็จะเป็นครึ่งหนึ่งให้เห็นลวดลายด้านในแบบนี้ ด้านหน้าก็เช่นกัน ด้านหน้าก็ครึ่งหนึ่งให้เห็น เหมือนเป็นวงจรนะครับ นี้ด้านขาสามารถที่จะตั้งได้นะครับ ตั้งได้ ตั้งโชว์ก็ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราปิดไฟ เราก็กดค้างเอาไว้นะครับ ปิดไฟ สามารถเปิดพัดลมกับเปิดไฟได้พร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ เปิดพัดลมไว้แล้วก็กดค้าง ไฟติดแล้วนะครับ เปิดไฟก็สวยสวยดีนะครับ นี่อันนี้เราก็อันนี้ถ้าถ้าแบบนี้ลมมันจะไม่ออกนะครับ อันนี้ลมก็จะขึ้นด้านบนนะครับ ก็ปรับตามองศาหรือว่าทิศทางที่เราอยากจะให้ลมไปนะครับ ก็ปรับได้อย่างนี้ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ แล้วก็ลมแรงนะครับ น่าใช้งานลมแรงกว่าตัวพัดลมนักบินอวกาศนะครับ ใครอยากให้ถอดให้ดูข้างในนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆต่อต่อไปเราจะมาถอดทุกรายละเอียดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับ สวัสดีครับ